ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่เคารพรักทุกท่านนะครับเนาะ ครับสำหรับมื้อนี้ก็พบกับช่องเขยอุดรคนชัยภูมิอีกเช่นเคยนะครับเนาะสำหรับ การเว้าเรื่องไอ้แนะนำเรื่องกับเงินค่าชดเชยกับทางโรงงานน้ำตาลนะครับ ว่าเงินค่าตัดอ้อยสด ลด พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับเนาะแล้วก็ เงินต่างๆที่ที่มีมานะครับก็เงินค่าอ้อยเบื้องต้น ค่าความหวานนะครับ ค่าตัดอ้อยสดที่ได้บ่เท่ากันนะครับเนาะสำหรับเงินค่าช่วยตัดอ้อยสดลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับกลสอนเสนออยู่นะครับเนาะสำหรับค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายแยกคำนวณเป็นรายเขตนะครับแล้วก็ค่าความหวาน หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ส่วนต่างเบื้องต้นจ่ายพร้อมกันนะครับเนาะ ครับสำหรับหลายๆท่านที่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดฤดูการหีบอ้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะทั้งเบิดโรงงานทั้งเบิดห้าสิบเจ็ดแห่งทั่วประเทศไทยนะครับเนาะก็ได้ทำการหยุดปิดหีบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ เงินที่พ่อแม่พี่น้องคิดต่ออยู่ในช่วงนี้ก็คือว่าเงินค่าตัดอ้อยสดครับที่ทางโรงงานน้ำตาลนั้นๆได้แจ้งไว้กับท่านพ่อแม่พี่น้องแล้วนะครับเนาะสำหรับท่านที่เป็นคู่สัญญานะครับเนาะ สำหรับพี่น้องที่เป็นคู่สัญญาครับกับชาวไร่อ้อยนะครับที่ส่งอ้อยให้กับโรงงานน้ำตาลนั้นๆนะครับปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ จะมีรายได้นะครับแบ่งเป็นสามช่วงก็คือนะครับ รายได้จากการขายอ้อยตามงวดในฤดูหีบนะครับ อันที่หนึ่งนะครับสองรายได้หลังจากที่โรงงานน้ำตาลปิดหีบอ้อยลงแล้วนะครับแล้วก็สามรายได้หลังปิดรอบปีการผลิต เดือนกันยายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับนี่คือเงินที่พ่อแม่พี่น้องที่ได้นะครับเงินสามอย่างตัวนี้นะครับ ที่หลังจากที่โรงงานน้ำตาลหยุดหยุดหีบอ้อยลงเรียบร้อยแล้วก็ที่ได้เงินในสามส่วนนี้นะครับก็แบ่งจ่ายกันเป็น คนละเที่ยวนะครับเนาะ เงินที่ได้รับนะครับมีชื่อเรียกวิธีการคำนวณและการใช้จ่ายนะครับแตกต่างกันนะครับ และแต่ละปีอาจจะมีเงื่อนไขแตกต่างกันด้วยนะครับเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องทำความเข้าใจนะครับและเป็นสิทธิ์ที่พี่น้องชาวไร่อ้อยทุกๆท่านนะครับจะได้รับประโยชน์ และได้รับความคุ้มครองนะครับสรุปในเบื้องต้นมีดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งนะครับ ค่าอ้อยเบื้องต้นนะครับราคาจะเท่ากันในทั่วประเทศนะครับเนาะ ตัวนี้ครับราคาอ้อยเบื้องต้นนะครับที่นี่ได้เท่ากันนะครับเนาะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ผู้ปลูกอ้อยไร่ไม้ที่ยังไม่เข้าใจนะครับ เน้นย้ำนะครับว่าพ่อแม่พี่น้องก็ต้องเป็นคู่สัญญากับโรงงานทางโรงงานน้ำตาลด้วยนะครับเนาะ ต้องเปิดโควต้านะครับเนาะว่าง่ายๆต้องไปเปิดโควต้า ที่ส่งอ้อยให้กับทางโรงงานน้ำตาลก่อนนะครับเขาจะมีสิทธิ์รับเงินในตัวนี้นะครับเนาะนี่ก็คือหนึ่งค่าอ้อยเบื้องต้นราคาเท่ากันทั่วประเทศนะครับเนาะ สองค่าอ้อย ค่าความหวาน หกเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าค่า ซี ซี เอส นะครับ จากค่าอ้อยเบื้องต้นนำได้ได้จากค่าอ้อยเบื้องต้นเด้อตัวนี้มันจะได้นำกันนะครับเนาะค่าอ้อยเบื้องต้นกับค่าความหวานนะครับ สามค่าอ้อยสดได้ไม่เท่ากันนะครับแยกคำนวณ รายโรงงานนะครับแต่ละโรงงานใน แต่ละส่วน การจ่ายเนี่ยไม่เท่ากันนะครับแต่ของแต่ละโรงงานนะต้องต้องดูจากโรงงานที่ท่านส่งอ้อยด้วยนะครับค่าอ้อยสดนะครับ สี่นะครับเงินช่วยค่าตัดอ้อยสดลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับตัวนี้ก็คือ แยกกันนะครับกับค่าตัดอ้อยสดตัวนั้นนะครับตัวนี้ก็ต้องรอจากทางสอนนะครับเสนอก่อนนะครับ ห้านะครับค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายนะครับแยกคำนวณเป็นรายเขตนะครับตัวนี้นะครับท่านอยู่อ้อยเขตไหนท่านส่งอ้อยเขตไหนภาคไหนนะครับต้องต้องต้องรอแยกอีกครั้งนะครับค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายนะครับ หกแล้วก็ค่าความหวาน หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนต่างเบื้องต้นนะครับ หมายเหตุนะครับเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายนะครับแยกคำนวณรายเขต ต้องตรวจสอบว่าโรงงานน้ำตาลที่ส่งอ้อยอยู่ในเขตอะไรนะครับ ที่ท่านส่งอยู่ในเขตอะไรสิทธินี้ได้รับทั้งอ้อยสดและอ้อยไฟไหม้นะครับ หรือที่ชาวไร่เรียกกันง่ายๆนะครับว่าภาษาอีสานก็คือว่าเงินตามนั่นเองนะครับเนาะ นี่แหละครับเป็น เงินที่พ่อแม่พี่น้องที่ชี้ได้นะครับสำหรับท่าน เกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับที่ท่านที่ปลูกอ้อยใหม่ที่ยังบ่ทันได้เข้าใจว่า หลังจากหยุดหีบอ้อยแล้วยังมีเงิน ส่วนต่างๆที่พ่อแม่พี่น้องที่ชี้ได้อีกอยู่นะครับเนาะสามารถ รอติดตามกับทางโรงงานนั้นๆทางโรงงานน้ำตาลที่อันที่ท่านเป็นคู่สัญญาส่งอ้อยกับ เขานะครับเนาะต้องรอติดตามว่าเขาได้แจ้งข่าวมาว่า ต้องมีใจกันช่วงไหนเนี่ยครับค่าตัดอ้อยสดเนี่ยค่า อย่างหลายๆอย่างนะครับเงินตามต่างๆนะครับค่าอ้อยเบื้องต้นเบื้องสุดท้ายนะครับก็มีอีกหลายอย่างนะครับเนาะ ที่พ่อแม่พี่น้องที่ได้รู้นะครับเนาะ เขยอุดรก็ได้ถือโอกาสได้มาแจ้งรายละเอียดให้ฟังนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงนะครับปีการผลิต หกห้าทับหกหก นะ อัตราการหักเงินค่าอ้อยไฟไหม้นะครับที่มาบอกสู่ฟังนะครับสำหรับท่าน หัวหน้าโควต้าท่านไหนที่ตัดอ้อยไฟไหม้เข้าโรงงาน ก็จะมีการหักค่าอ้อยไฟไหม้นะครับเนาะ เพื่อเอาไปลดจ่ายให้กับ พวกที่เขาตัดอ้อยสดนะครับเนาะ ปีการผลิต หกห้าทับหกหก นะครับอัตราการหักเงินจากอ้อยไฟไหม้นะครับกำหนดไว้ที่ ราคาสามสิบบาทต่อตันนะครับหักเงินส่วนนี้นะครับจะถูกนำมาคำนวณนะครับ แยกเป็นรายโรงงานนะครับเพื่อจ่ายคืนให้กับชาวไร่ที่ตัดอ้อยสดนะครับ วงเล็บนะครับที่ตัดสดทั้งด้วยแรงงานคนและตัดสดด้วยรถตัดนะครับ สำหรับอ้อยปนเปื้อนดินทรายอ้อยมีกาบใบทั้งอ้อยไฟไหม้และก็อ้อยสดนะครับ บอกง่ายๆก็คือว่าอ้อยสกปรกนะครับอ้อยใบลาย ก็จะมีการหักเงินเช่นกันนะครับ ซึ่งเงินที่หักไว้จะนำมารวม และคำนวณจ่ายให้กับอ้อยสดด้วยนะครับ โดยอ้อยสดสกปรกปนเปื้อนจะไม่ได้รับในส่วนนี้นะครับพวกอ้อยยอดยาวยอด อ้อยปนดินปนทรายขึ้นเยอะนะจะไม่ได้นะครับ ท่านจะตัดสดก็ตามแต่แต่ท่านก็ไม่ได้นะครับ นี่แหละครับเป็นเงินหักจากอ้อยไฟไหม้นะครับและอ้อยปนเปื้อน ไม่ใช่เงินงบประมาณจากทางราชการไม่ใช่เงินของทางโรงงานน้ำตาลนะครับการคำนวณเงินที่จะแบ่ง ทำโดยคณะกรรมการควบคุมนะครับการผลิตประจำโรงงานนะครับจ่ายคืนกับชาวไร่ที่ตัดอ้อยสดนะครับ เป็นไงบ้างครับท่านพ่อแม่พี่น้องครับ ถ้าท่านใดได้เข้ามาชมคลิปนี้แล้วถ้าเกิดชื่นชอบก็ ก็ฝากให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเขยอุดรคนชัยภูมินำเด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ